At 107.5 pounds.
ขวัญใจคนเม็กซิกันครับ
His record 42 wins, 2 losses,
ก่อนชกนี่ประกาศเลยครับถ้าแพ้สมานจะแขวนนวมครับ
29 wins coming by way of knockout.
สถิติ นั้นชนะ 42 แพ้
Here is the defending WBC and IBF light flyweight champion of the world, El Carnicerito
2 ครับ แล้วก็ชนะน็อกเอาท์ 29 ครั้ง WBC IBF ครับเป็นแชมป์ในรุ่น Light Flyweight
Humberto Chiquita Gonzalez.
อุมเบอร์โต ชิกิต้า กอนซาเลสครับ
แพ้สองครั้งก็คือการแพ้น็อกยก 6 นะครับให้กับโรนัลโดปาสทัวร์ นักชกฟิลิปปินส์นะครับแพ้ที่แคลิฟอร์เนียเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมปี 33 ครับ แล้วก็ไปแพ้น็อกอีกครั้งครับแพ้น็อกยกที่ 7 ครับให้กับไมเคิลคาบาฮานในการชกที่เนวาดา
แต่ว่าหลังจากนั้นครับก็มาล้างแค้นไมเคิลคาบาฮาลครับเอาชนะไมเคิลคาบาฮาลได้อีก2 ครั้งครับ
There's more Mexican flags here than in Mexico City.
ก็ถือว่า ล้างตาแล้ว ก็ สร้างศักดิ์ศรีแชมป์โลกให้
They were waving from everywhere.
กับตัวเองครับ เป็นสุดยอดนักชกชาวเม็กซิกันครับ
มีความมั่นใจมากนะครับสำหรับอุมเบโตกอนซาเลสแต่ดูสีหน้าของสมานเราก็
Well, Gonzalez gets a hero's welcome.
ดูมีความ มั่นใจลึกๆนะ ครับ
Did you have a chance to talk with him for a moment or two
นะครับเราจะมา ชมกันในยก แรกนะครับ
more than just what we had on camera?
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ เทปบันทึกภาพการแข่งขันชกมวยนัดประวัติศาสตร์ครั้งนี้จะมีไม่ได้นะครับถ้าเราขาดผู้สนับสนุนรายการครับคือสกอตรังนกแท้เพื่อสุขภาพสีซุปเปอร์โค้ทเครื่องดื่มมัสแตงผลิตภัณฑ์
That Mark Duchop Johnson would march right through his man,
ไบเฟส บอดี้ไอซ์คอฟฟี่รถยนต์แดวูเซียโร่เบียร์สิงห์เบียร์ไทยรถยนต์บรรทุกฮีโน่ปตทพลังไทยเพื่อไทยสมานพยายามถอยหนี
About his power in that right hand.
กอนซาเลสก็ลุกไล่นะครับ
He carries a lot of power, but he still looks a little unsure of himself in that ring right now.
ทิ่มลำตัวของสมานอีกหมัดหนึ่ง เลือดกำเดาของสมานนั้นไหลออกมาครับตาขวาก็
Solid shot.
เริ่มที่จะปูด
Pronounced swelling under
เริ่มที่จะปิดนะครับกอนซาเลสตัดลำตัวสมานอีก
a swelling that, as this fight goes along, could
มา วิ่งไล่นะครับสมานบวกเหมือนกันครับบวกขวา
and his vision
โดนลำตัวนี่ตัวอ่อนตัวงอครับสมาน ส.จตุรงค์ของไทยเรา
from the nose, the cut above his left eye.
กอนซาเลสเบียดขยับเข้ามาเน้นลำตัวสมานโดนหมัดซ้ายของกอนซาเลสเข้าไปครับ
So Chaturong is a dangerous
ฮุกขวาไม่โดนครับฮุกขวาอีกทีหนึ่งเข้าซอกคอกอนซาเลส
He has
ขาซ้ายนะปิดแล้วครับสมาน
got some solid power.
ฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตโดนครับกอนซาเลสเดินเข้ามาโดนหมัดของสมานตอนนี้แหมเลือดเปรอะครับกอนซาเลส
For all of his
เสียงของคุณชาสมภพนะครับพยายามตะโกนอย่าให้การ์ดตกครับเอาละครับเบิ้ลแล้วครับอัปเปอร์คัตเข้าปลายคาง
be just a little bit suspicious.
ตอนนี้กอนซาเลสต่อยสมานร่วงลงไปครับ
He's back up.
ต่อยลำตัวนะครับ
Apply some Enzflon or something to that right eye, and now Chiquita
เอาครับมา ชมกันนะครับ ยกที่ 6กอนซาเลสเดินเบียดขยับเข้ามาครับ
top of the man.
หวังจะลุยเอาชนะน็อกให้ได้ครับ หน้าตานี่ทะมึงทึงเลยครับ ได้เปรียบแล้วตอนนี้ทั้งเสียงเชียร์ทั้งพละกำลังนะครับ เดินเข้ามาตัดลำตัว มาลุยแหลกเลยครับกอนซาเลส
Down.
สมานก็โต้ครับอัปเปอร์คัตโต้ กอนซาเลสมาตัดลำตัวสมานครับฮุกขวาโดนหน้าของสมาน สมานวนออกมาสเต็ปออกซ้ายออกขวานะครับไม่เป็นเป้านิ่งต่อยขวาตรงครับเข้าหน้ากอนซาเลส กอนซาเลสตัดลำตัวแล้วฮุกขวาโดนซอกคอต่อย 1-2 เข้าที่หน้า มาสมานตอนนี้ กังวลเรื่องลำตัวโดนหมัดของกอนซาเลสเข้าไปเต็มๆครับลุยเลยครับสุดเลยครับ แต่โดนไม่เรียกว่าไม่ให้โดนจังนะครับสมานตาปิดแล้วครับ คือโดนหมัดแล้วก็ลงครับนั่งให้กรรมการนับ 8ครับลุยต่อครับ พยายามสเต็ปหนีนะครับสมาน ลุยใหญ่ครับกอนซาเลสตัดลำตัวสมานสมานพยายามโต้ครับฮุกขวาอีกทีหนึ่งวนออกมากอนซาเลสไม่ยอมให้ออกลุกไล่ติดมุมนะครับรัวหมัดใส่หมดยกซะก่อนครับ นะครับ
ตาขวานั้นปิดเกือบสนิทเลยครับสำหรับทางด้าน สมาน
เรามาฟังนะครับว่าคุณสะสมภพแล้วก็กลุ่มพี่เลี้ยงไทยครับจะสอนยังไงครับ
Ever-present right hand, time being called. Doctor coming in to check on the condition of the
มีแพทย์สนามขึ้นมาดูนะครับ กรรมการมาถามครับว่าจะชกหรือเปล่า ขอชกครับ
มาตรวจสอบสภาพสนามครับแต่ว่าทางด้านสตาฟโค้ชไทยนั้นบอกว่าไหวครับยังไงก็ขอสู้
And of course, Barrera
บอกให้สู้ตายครับไม่มีหนีครับ ขอกรรมการไว้ยกเดียวครับ บอกขอชกอีกยกครับขอดูผลงานยกที่7ครับ แล้วดูนะครับยกนี้สมานโดนลุยครับโอ้โห โดนทั้งหน้าทั้งลำตัวครับ แล้วก็สมานนี่มาถือว่าฉลาดครับคือทิ้งตัวลงไปเลยครับ โดนไม่จังนะครับถ้าโดนหมัดจังๆแล้วก็ลงไปนี่ ขึ้นมาก็คงจะต้องโดนยำใหญ่อีกครับแต่นี่โดนลุกไล่แล้วก็เห็นว่า คนแรงเบียดเสียดสีไม่ไหวก็ลงไปให้กรรมการนับก่อนไม่เป็นไรครับแล้วขึ้นมาปักหลักสู้ใหม่ยกที่7ครับจับตาดูให้ดีครับยกนี้ยกประวัติศาสตร์ ของนักชกไทยครับ ลุกไล่เหมือนเดิมครับสมานโต้ออกมาครับ คือเรียกว่าถอยไม่ได้อีกแล้วครับขอเพียงยกเดียวครับลุยนะครับ ว่าเดินเข้ามาสมานสู้นะครับตอนนี้เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาต่อยขวาทีต่อยขวาเต็มๆครับโดนเต็มๆเลยครับ อุปโตกรซาเลสกระเด็นออกไปโอ้โหเลือดเปลือะเลยครับหยดเป็นน้ำเลยครับ อันนี้ไม่ใช่โดนศีรษะชนแล้วครับแต่ว่าโดนหมัดของสมานครับ นับถึง8ให้ชกต่อสมานลุยแล้วครับลุยแล้วลุยแล้วครับโอ้โห ต่อยเต็มๆครับโดนหมัดขวาแล้วครับกอนซาเลสสมานฮุกขวาทีขวาทีนึงกระเด็นไปครับต่อยขวาทีกระเด็นตามเข้ามาบวกขยี้ต่อยขวาต่อยซ้ายขวาทีนึงครับโดนที่หน้าขวาทีนึง กอนซาเลสไม่มีอยู่ในพิธีที่จะชกต่อครับสมานลุยต่อยขวาต่อยขวาทีต่อยขวาทีครับยุติการชกครับ สมาน ส.จตุรงค์ครับ โอ้นิกธรณีเลยครับ มีคนเม็กซิกันในสนามครับถึงกับเอามือปิดหน้าครับ และนี่ก็คือแชมป์โลกคนใหม่นะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC แล้วก็ IBF สมาน ส.จตุรงค์จากประเทศไทยครับ
ก็เป็นแชมป์โลกคนที่ 25 ของประเทศไทยนะครับ เป็นแชมป์โลกคนล่าสุดเอาชนะไปได้ครับ ต้องยอมรับครับว่าทางด้านสตาฟโค้ชโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสะสมภพศรีสมบงนั้นตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมถูกต้องครับ สั่งสมานสู้ตายแล้วก็ห้ามถอย สมานทำได้จริงๆครับไม่มีถอยเดินลุยอย่างเดียว ยกที่ 7 ยกประวัติศาสตร์ครับ